I'm an angel with a shotgun, shotgun, shotgun. Get out your guns, battle's begun. Are you a saint or a sinner? If love's a fight, then I shall die.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านในวันนี้กับผมนาย KLPPKS นะวันนี้อยู่เกม Minecraft part ที่เท่าไหร่นะ24 นะฮะ โอเควันนี้ผมอยู่กับคุณอมรวยนะฮะ
หัวคินด้วยครับ
ครับผม โอเคสำหรับปัญห
part นี้เราจะมาทำอะไรเนี่ย
าตอนนี้นะฮะที่ใหญ่หลวงมาก ก็คือ
คือโลกร้อนใช่ไหมครับ
ไก่ ใช่ครับโลกร้อนมากช่วงนี้ทุยคือไก่นะฮะ ไก่ที่ทำเป็นฟาร์มอยู่ตรงนู้น ถ้าเป็นลูกเจี๊ยบเนี่ยมันจะตายซึ่ง
ไก่แม่งไม่เอาไข่อะ
ปัญหานี้ใหญ่หลวงมากเพราะว่ามันจะมีแค่2ตัวอยู่ในนั้น ทำกี่ทีมันก็ตายครับดังนั้น
ไม่ต้องเขียว
เราก็เลยเปลี่ยน แบบ
เฮ้ยตัวเล็กไปหานายวะน่ะ ตายตาย
โอเคคือผม
ตัวเล็กไม่ drop อะไม่ drop
เฮ้ยเดี๋ยวเอาที่ตกปลาไป คือผมจะไปแก้จุดฟาร์มไก่นั่นนะฮะ วันนี้วันที่ 24/8/2557 นะบอกทำไม ไม่รู้ โอเคเราไปดูกันเนี่ย
พูดไวด้วยแม่งคนดูฟังไม่ทัน
เหรอ ก็ปกตินี่
ที่ตกแมงมุมดีกว่า
โอเค แล้วขึ้นไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ อ๋อนี่ไข่ไก่คือบางจุดเนี่ยฮะตอนแรกเนี่ยผมทำสังเกตว่าไม่มีบล็อกนี้ผมเพิ่งแก้ไปเพราะตอนแรกเห็นไข่มันตกตรงเนี้ย เนี่ยมาตกตรงนี้อีกก็ต้องแก้ฮะแต่ว่าเราจะไม่ต้องแก้อีกต่อไปครับ เพราะว่าเราจะเปลี่ยนระบบใหม่ทั้งหมดนะฮะ ทำไมมันอยากขึ้นมาจังเลยด้วยการใช้ hopper นะครับ ก่อนอื่นขออุดน้ำก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค
รู้สึกกำลังจะตาย
โอ้ยโดนสเกลยิง กับซอมบี้อีกจำนวนหนึ่ง โอ้ อันนี้ครึ่งหลอดนะฮะ อันนี้1หลอด
เออ
โอเคฮะ อันนี้คือเราทำการ บันทึก
ได้ตายแล้วมองไม่ทัน
โอ้ยโดนยิงโดนยิง ยิงรัวๆด้วย อย่างนี้ก็ต้องอย่างนี้ครับ เอ้ย creeper
โอ้
แล้วก็ฟัน creeper ฮะ บึ้ม เรียบร้อย ฟัน creeper ให้บึ้มนะฮะ แล้วก็บึ้มใส่ สเกล แล้วก็ทำเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนนะฮะ ไม่ค่อยจะปลอดภัยเท่าไหร่ โอเค มีไข่ไก่ตกมา
เฮ้ยทำไมตัวนายธนูปักเต็มเลย
คิดไปบู๊มา สำหรับ สิ่งที่ผมจะทำก็คือการ ลดขนาดของบ่อนี้ลงก่อนนะครับ
เอาน้ำออกยัง
ข้างบนยังไม่ได้เอาออก
ไม่น้ำไม่ตกว่ะ
ก็ติดป้ายไว้ไง โอเค ก่อนอื่นเราจะลดขนาดนะฮะ ก็ ขุด เหลือแค่4บล็อก อันนี้คือ6บล็อกนะ เราก็จะ ต้องให้มันไปฝั่งนู้นนะฮะ พี่อมรินทร์เอาข้าวมาล่อดิ
ข้าวเนี่ยเหรอ
เมล็ดข้าวนะ
เมล็ดข้าวเนี่ยอ่ะ
ล่อมัน ไปฝั่งนู้นดิยืนฝั่งนู้น
มันไม่ขึ้นมา มานี่ดิ
ขุด อ้าวเฮ้ย
โอ้
กดผิด <laughs> ขุดฝั่งนู้นให้มันไปเลย
ตาย ตามคนนี้หน่อยไหม มานี่จะไกล
อ่ะขุดฝั่งนู้นเลย
มานี่ Come on นี่มันมาแล้วเหรอเนี่ยมานี่ เฮ้ยเสียงอะไร
ซอมบี้อะดิ
เอ็งได้ยินด้วยเหรอ มันมองแต่มันไม่มาหรอกอ่ะมานี่ อุดให้มันบักตายเลยเร็วไม่มาเนี่ย
ว่าแล้วไม่ได้ ตีแม่งสักรอบแล้วกัน
เออตีผิดทิศถ้าตีให้มันเด้งต้องตีทางโน้น
เอาแล้วไง
ได้ลุ้นแล้ว
ต้องดันละอ๋อคิดออกแล้ว
ให้มันจมอ่ะหรือยังไง
อะ
เอาเลย
ซอมบี้แป๊บนึง
เอาเลยเอาเลย
ผมรู้วิธีแล้วเดี๋ยวไปอุดข้างล่างก่อน
ไปลองซอมบี้ตบนะ
หินไม่พอเอาดินอุดก่อนแล้วกัน
เฮ้ยไก่ตก หายแล้ว อุ้มขึ้นมาอุ้มขึ้นมา
ไก่ตก
อุ้มขึ้นมาเอาไปทำไม
แล้วที่ลากอยู่กับใครวะ
ฮะ ไปอุ้มมันมาไปอุ้มมันมา
ขุดทางให้ก่อนสิ
ไม่มีแต่ซอมบี้ ไอ้นั่นน่ะ
เฮ้ยไก่จะไก่
เชี่ยกูตก
เฮ้ยซอมบี้บุกโลก พี่แล้วไก่มันไม่ขึ้นมาอ้าวลงไปอีก
เออใช้เป็นตกปลาดิ
โอเคงั้นล้างออกให้หมดล้างออกให้หมด พวกนี้เอาออกให้หมดเลย
ใช้เป็นตกปลาดิทีเดียวตายเอาเฮ้ยเอาลงไปสองตัวแล้วเหรอ
เออ
ใช้เป็นตกปลาดิ ตกซอมบี้กันดีกว่าวันนี้
เฮ้ยพี่มาช่วยกันขุดก่อนสิ
ไม่มีที่ขุด
กำ แล้วเฝ้าไก่ไว้ด้วยเฝ้าไก่
เอาไก่ไปไหนวะน่ะ อ๋อยังอยู่ข้างล่าง มานี่เดี๋ยวซอมบี้มันถือ เอามา เสียงมันอยู่ใกล้ๆแถวเนี้ย
มันไม่ได้อยู่ใกล้ๆมันอยู่รอบตัว
มานี่ ลงไปลงไปเจ้าไก่
เราจะล้างด้านบนออกนะคะถามว่าล้างทำไมเราจะเปลี่ยนที่เลย
ลงมา ลงมา ได้จะเช้าแล้ว อันนี้แล้วเจ้าไก่
ทำไมซอมบี้เยอะจังวะ
นี่ไก่อยู่ตรงดินนะ แต่มันก็เช้าแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยนายเป็นไรอ่ะ
สเกลยิง
มันโอ้ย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 รู้เลย
โอ้โหต้องโดนซอมบี้ไล่ตบเลยเนี่ย
ตกมัน
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องปล่อยไว้
สะบัด ฟิว
โอ้
โอ้ได้เนื้อซอมบี้เยอะเลยว่ะ ไอ้มีตัวหนึ่งมา
อิช อิชอิชอิช โอเคเดี๋ยวผมโละออกก่อน
ซอมบี้เต็มเลยข้างนอกอะอาหาร การโอชะ
อะไรพลเอกประยุทธ์เหรอ
เกี่ยวกันไหมเนี่ย
อ้าว
เฮ้ยแต่แม่งต้นไม้โตแล้วว่ะ
หูเพี้ยนโอ้
เนี่ยไก่เก็บไว้ในนี้นะเนี่ย
พี่ อยู่ข้างใต้เหรอ โอ้โหล่อมันลงไปเลยเหรอ
เออนั่นแหละมันจะได้ไม่ไปไหนเดี๋ยวหาอีกหาไม่เจอ เดี๋ยวครั้งนี้เราจะจับโปเกมอนกัน
ทุย ผิดฮะผิดเรื่อง
ซีรีส์
ซีเรียลนะเนี่ยตอนเนี้ย
เดี๋ยวไปเช็คอะไรที่ใช้หรือไม่ใช้ในกล่องก่อนแล้วกัน
ตามสบายครับ
แก๊ป
ครับเรียบร้อย โอเค
เฮ้ยนายทำไอ้นั่นนั่นเหรออะไรวะ อะไรโคมไฟฟักทองอะอะไรสักอย่างที่มันใส่หัวไม่ได้
Jack o'lantern เจอไก่แล้วจะไก่อยู่ในนี้นี่เอง
แจ็คโอเลนเทน
เฮ้ยไก่ออกไข่
แจ็คนี่คือใครเอามาปะเอามาวางไว้หน้าบ้านไหมมาแต่งบ้าน
มันจะพามันขึ้นยังไงดี
แล้วมันสว่างอยู่เหรอวะ มันสว่างปะตอนกลางคืนอะ
เฮ้ยพี่ไปหาเชือกให้ผมหน่อยดิ
เชือกอยู่ที่เองไม่ใช่เหรอเองเก็บไว้ไหน
ผมไม่ได้เก็บผมไม่ได้เอาไปนะ
เอ๊ะอยู่กล่องไหนอะ แย่แล้ว
อยู่ กล่องด้านข้างหลังป่าวะเดี๋ยวไปดูก่อน แป๊บหนึ่ง
รู้สึกว่าของจะเยอะ
ทำฟาร์มไก่ไหมเอาแล้วใครปลูก jack o'lantern ข้างหน้าเนี่ย
จะขี่ม้าเหรอ
<laughs> มันติด
ฮะ
เดาว่าเนี้ยแหละ
เฮ้ยเจอแล้วนี่ไง ไอ้โดนแย่งว่ะ อะไรวะ เฮ้ยได้ไง
เดี๋ยวผมไปทำให้เสร็จก่อนแล้วค่อยนี่ ค่อยลากไก่ไป หมูสซิน จาก
เฮ้ยกล่องดินกับทรายนี่ไม่เห็นมีอะไรเลย
มันอยู่กล่องอื่นหมดแล้วดิ
แล้วจะปักป้ายไว้ทำไมวะเนี่ยฮะ
นั่นดิ ถามพี่ดิพี่เป็นคนออก
เฮ้ยมี TNT ด้วยเจ๋งว่ะ
เราจะทำ
เอาไปเล่น TNT ใช่ไหม
hopper นะฮะ
ยังแบบบึ้ม
4 อัน ทำกลางอากาศดีกว่า
copper วางกลางอากาศเลยโอ้เฟี้ยวมาก
ก็ต่อบล็อกให้วางไง โอเคเราจะทำแบบ นี้ จะบล็อกขนาดนี้ก็ได้ โอเค
ทำไมถึงมีพวกขวานพวกอะไรอยู่ในกล่องวะทั้งที่มันไม่น่ามันไม่ได้ใช้อะ
แล้วก็ วางกระจกด้านข้างครับ โอเคเดี๋ยวตรงนี้เอาไว้ทำทางขึ้นก่อนขนาดสัก3บล็อก แล้วก็ไม่พอครับ พี่ไปเอากระจกให้ผมหน่อยดิ
กระจกเป็นแบนหรือเป็นกระจก
ก่อน
นั่น เอาเฮ้ย
อ้าว เล็บเกมเฉย
จู่ๆก็หลุดมองไม่ทันมันแหลก
ไข่ไก่
เฮ้ยนี่ที่ไหนวะเนี่ยทำไมจมลงไปในหินเนี่ย เอาแล้ว
พี่ต้องยืนนิ่งๆอย่างนั้นอะ
กระจกแบนมากเลยเป็นกระจกบล็อก
ก่อน
แล้วมันเก็บไว้ไหน
ข้างล่างไง
หาอยู่ตอนนี้แหละเปิดกล่องไม่ได้โหสุดยอดมากโอ้
ผมเปิดเองก็ได้วะ เนี่ยเจอแล้ว
เอา
ผมจำได้ว่ากระจกอยู่ด้านหลัง ขี่ม้าอีกแล้ว วับเรียบร้อย แค่นี้แหละฟาร์มเราเสร็จสมบูรณ์แล้วหมูมาเกี่ยวอะไร นะหมูจะออกไข่แล้ว ไป
มัวไข่แล้ว
พูดเล่น
เฮ้ยแล้วใครเอาอานม้าตัวนี้ออกเนี่ย
โอเคเรียบร้อย ผมจะลากไก่ให้ลิงดูแล้วนะ
เออ
มาสิ โอเค อ้าวเชือกหลุดไปตัวหนึ่ง ลงทำไมวะ จุกาย จุกาย ขึ้นมาเลยจุกาย อ้าวเชือก เชือกอะ ลืมต่อกับไอ้นี่ อ้าว น่ะ หลุดแล้วครับ ใครหลุดครับ
ไม่รู้ครับ มองไม่ทันเป็นแหละ
น่ะ ขึ้นมาสิน้องไก่เอ้ย ก็จะขึ้นมา เอ้าขึ้นมาตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งลงไป
เยี่ยม
พี่หาอะไรมากันไว้หน่อยเร็ว
การไก่เหรอ
น่ะน่ะน่ะ ลงอีกขึ้นมา
อะไรมากันไม่ไงบอก
เชือกหลุดอีกเอ้าไม่หลุดเว้ย
โอ้โหแล้วมันจะไม่แออัดเหรอถ้ามันมีเยอะขึ้น
ขึ้นมาสิลูกเอ้ย
เองก็ทำอะไรสูงๆเดี๋ยวเองก็ลากมันขึ้นมาได้ไม่ใช่
พี่บล็อกหาอะไรบล็อกปิดเลยกระจกเอาไปเอาไปเอาไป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 กระจกกระจก กระจก ลองหาอยู่ใน hopper ใน hopper หาเจอยัง อย่ามาเล่น
ได้ กูหลุดยังเนี่ย
ยัง
กูหลุด
พี่กดเอาของที่ hopper เร็ว
ไหนอะ
hopper เอาน่ะลงเลยโอ้โหพี่ยืนนิ่งทำไมเนี่ย
อ้าว
อ้าวนั่นไง
รู้เรื่องเลย เฮ้ยแม่งเป็นไรวะทำไมหลุดบ่อยอย่างเนี้ยเมื่อกี้
พี่เอาของจาก hopper เร็ว
hopper ไหนอะ
อันนี้ที่ผมยืนน่ะ อุดเลย เอา TNT ออกด้วย
เรียบร้อย
มีตั้ง31อีอันอยู่ในกล่องไม่เอาเนาะ
อันไหนวะหาไม่เจอ
นี่ไงก็ยืนอยู่ น่ะลงอีกแล้ว ขึ้นไม่ได้แล้วไงทีนี้ นี่ไงอยู่นี่นี่
เออว่ามีจริงด้วยแม่งกูไล่ดูทุกอันเลยเนี่ยเอาใหม่ลากขึ้นมาเด้
ลากขึ้นได้ไงต้องทุบอันนี้ก่อนอีก
โอ้โห
เจ้าไก่ไอ้เหี้ยไก่ เริ่มขึ้นแล้วนะ
ฆ่าแม่งเลยแล้วก็ไปลากมาใหม่
ขึ้นมาดิ โอ้ย เดี๋ยวฆ่าทิ้งแม่งเลย
เฮ้ยตั้งใจทำนี่ดี
ผมตั้งใจเต็มที่อะพี่ทำอะไร
พี่หาอยู่มันอยู่ hopper ไหน
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาอีกตัวอีกตัวขึ้นมา
อ๋อมันจะมารวมกันที่อันนี้ใช่ไหม
ขึ้นมาขึ้นมา
ใช่อะไรล่อมันวะ
เฮ้ยพี่อย่าบังดิ
ไปไปไป
โอเคอุดเลยอุดเลย
เล้งจะออกไง
เดี๋ยวทีพีออก
เรียบร้อย
อุดตรงนี้ด้วยสิ เอ้ย
มองไม่เห็นน่ะ อุดแทนได้ปะ
ได้ เดี๋ยวเอาไอ้นี่ออกก่อนโอเค
เฮ้ยเฮ้ยไกล
เฮ้ยไก่ สวยพี่เอาบล็อกอื่นอุดก่อนดิโอ้โหตีทำไม
hardcore เว้ย hardcore
hardcore เป็ดอะไรล่ะเนี่ยไก่ได้ไข่แล้ว เสร็จแล้วเราก็ TP นะฮะ
มันกราฟิกแปลกว่ะ
เรียบร้อย
ก็ออกมา
เสร็จแล้วก็ขุดพื้นออกครับ ขุดพื้นออกเสร็จปุ๊บ
เอ้ยทำไมสีนี้สดจัง
ครับ crafting table ครับวาง เสร็จแล้วก็ครับ กล่อง
ตัดต้นไม้กันดีกว่าเราวันนี้
4 อัน นี่ 2อันนี้ลงอันนี้
เราไปหาสลามที่ตุ๊บตับกัน เฮ้ยไม้มีขอบด้วยเหรอกาสโตน ไม้อะใช่ปะ ไม้มีขอบด้วย
ทำไมวางกล่องไม่ได้
ไม้มีขอบด้วยมาดูดิ
ไหน
เนี่ยไม้เนี่ยไม้มีขอบด้วยเห็นไหมข้างบน
ก็มีไง เขาเรียกว่าวงปีพี่
เออกูไปแล้วนะ
ไม่ไหนอะ
ไปตลาดไปซื้อปลาท่องโก
ซื้อก็ต้องโก ทำไมมัน
แต่ฟาร์มหมูนี่แปลกๆว่ะทั้งที่มันน่าจะมีหมูเต็มทุ่งแล้วแม่งดันไม่มีเลยแครอทเราก็มีตั้งเยอะ แถวนี้มี monster กี่ตัวไม่ใช่
อันละกล่องแล้วกัน
แถวนี้มี100 กว่าตัวเลยเหรอรวมอะไรบ้างเนี่ยรวมม้าข้างนอกด้วย
ด้านข้างผมไม่รู้ว่ามันจะได้ไหมนะ แต่ช่างเถอะทำไว้ก่อน ถ้ามันมาแสดงว่าได้จบ
อย่างนั้นเลยครับ
เออ
หาก้อนหินก่อนรู้สึกอยู่ข้างล่าง
วับ
สีสด โอ้สีแม่งโคตรสด
นี่มืดแล้วนะเนี่ย นี่พาที่เท่าไหร่เนี่ย วับ
อ่ะอยู่ไหนวะ
นี่ไงแตงโม ไม่ได้ลงเหมืองมานานมากเลยนะ
เอาลงกันไหมเฮ้ยทำไมมีสลามบอลอยู่ในกล่องล่างอีกอะเอามา
ก็เคยเจอตอน EP ที่ผมหาเพชรไง หาเพชรหากวดได้เพชรอะ
ละ
แล้วก็โดนสลามตบแล้วเพชรหายไป6ก้อนไง
โอ้น่าเศร้าอ่ะแม่งโดนสลามตบทุเรศจริงอ่ะ
ไม่ ตอนแรกอะมันเป็นลาวาข้างๆ เสร็จแล้วผมเกือบตกลาวาแล้ว ผมวางน้ำทันใช่ไหม มันก็ไหล8ช่องของมัน ปรากฏว่าช่องสุดท้ายมันไหลลงลาวา ของผมแม่งก็เลยไหลลงลาวา
อลังการเลยพี่น้องครับ
ครับ อลังการเลยครับ
ได้เวลาทำเหมืองใหม่แล้วเย้พี่น้องลุย
แกะ
กูตายกูไม่เคยได้ชีวิตอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย
วัว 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 อีกตัววัวอยู่ไหนอะ
อีกอันไม่ใช่ทำอะไรดีวะคิดไม่ออก
วัว วัว วัววัววัว
กูเก็บไม้เนียนๆไว้แล้วกันไป
วัววัว วัว วัว วัว
เอ้ยไม้ไว้ทำกล่องเนี่ยไอ้นี่ใครเนี่ย ไม้
ไม่มีไม้ด้วยวะ แล้วตรงนี้ทำเก้าอี้ไว้ทำไมพี่ มานั่งฟังเพลงเหรอ
เออรู้ได้ไงวะ
J J J come on
เฮ้ยส่งแผ่นมาเปิดดิ
นี่คือการปล้น ลงแผ่นมาให้หมด
ส่งไปแล้วเปิดดิ
ทำไมมันอย่างนี้ J J come on อะ
ทำไม จะตีแผ่นทำไมวะเป็นดีเจ
เฮ้ย งั้นเรามาตกแต่งห้องนี้เอาไหม เป็นห้อง
มันก็น่าจะดีนะเอาแล้วปลาหมึกหายไปไหนหมดวะ
เดี๋ยวมันก็มาตอนคืนมันจะไม่อยู่
นี่ตอนกลางคืนอยู่ใช่ไหม
เออ นี่ตอนคืนอยู่
อันนี้เหมือนเอา TNT ระเบิดเลยทำไมเนียนอย่างวะ ที่แล้วขุดใช่ไหม ขุดมือเลยแหละพี่น้อง
ขุดมือนี่แหละ ขุดอยู่
เราไม่ทำเครื่องฟาร์มปลาหมึกเหรอ ฮะ
แล้วปั๊มปลาหมึกทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเราเคยเอาน้ำไปวางบล็อกสูงๆ แล้วมันตกลงมาแปะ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 แล้วก็ได้ไอ้นั่น อะไร
อ๋อ ให้มันไหลตกลงมานะ
ว่า เออตกลงมามันก็จะตายแปะแปะแปะ
ทรัพยากรเรายังไม่พอ ทำไมไม่ได้ยินเสียงเพลงเลยอะ
น้ำแปะเรียบร้อยเลย
บ้าแล้วมันต้องหาวิธีให้มันเกิดอีก
ให้มันเกิดของมันเองเนาะเราพูดจริง
ไม่ก็ ไอในน้ำอย่างน้ำอันนั้นน่ะพี่
มีการกระตุกเล็กน้อยถึงปานกลาง
ในน้ำอันนั้นที่พี่เห็นน่ะมันไม่ได้เกิดเองนะ มันมาจากธรรมชาติแล้วมันก็ไหลลงมา ไม่ใช่มันเกิดอยู่ในนั้นนะ อย่าเข้าใจผิด เพียมเล่น อ๋อคือเสียงสกายทำให้ เสียงมันเบานะฮะ เห็นไหม คือ ใช่จริง เนี่ยจริงด้วยเหรอพี่
อะไร
พอสกายหลุดปุ๊บเสียงทุกอย่างดังปกติเป็นปกติของสกายนะคือ มันจะลบวอลลุ่มทุกอย่าง
จะลดเสียงอย่างอื่นใช่ไหม
แล้วก็จะเป็นเน้นไปที่เสียงสกายอย่างถ้าผมวางสายคุณอมรินทร์ตะเกียมันหลุดอ่ะ นั่นแหละ เพลงขึ้นเลยฮะแต่ตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงเพลง เฮ้ยอย่าลงเหมืองนะเว้ย พี่อยู่ไหนเนี่ย
ใต้ดิน
เฮ้ยเดี๋ยวก็หลงอ่ะ
ฮะไม่หลงหรอกพี่หาทางกลับเองได้พี่เทพ
เอ็กซเรย์ดิ
ตามไปก็เจอแล้วทางกลับ
พี่เอ็กซเรย์ดิ
อะไรวะทำไมพูดอย่างนี้
เรื่องจริงนะเฮ้ยตรงนี้มายังวะ
มาด้วยเหรอ แล้วกูเอารางมาทำไมให้ปากเอารางไปเก็บด้วย
เฮ้ยตรงนี้ไม่มากลับมามานี่มานี่
มาแล้วมันมีไฟแล้วแต่ตรงนั้นดูมืดๆ
บ้าแล้วพี่ดู ไม่มีไฟ
ไม่มีอันนี้ทองใช่ปะ
ไหน
ฮะ
ทองจริงด้วยว่ะขุดน้ำ
เอ็งไม่ทำอ่ะ
เดี๋ยวขุดก่อน หลบ โอเค
แล้วทำไมเอ็งทำไวอย่างวะ ลืมแหละโอ้โหน่าจะแหละ
ขุดทองขุดทอง
นั่นไงผ่าน
H H ฐานก็ต้องขุดนะเพราะว่าตอนนี้ขาดแคลนฐาน
โยนมาค้าเป็นทอสให้หมด ล็อก
ข้างล่างมีอะไรแน่เลยเนี่ย มีดันต่อเว้ย โอ้โหดันเยอะมากมี obsidian
เออ เอาเป็นว่าเรายังสำรวจไม่ สำเร็จเลยเราไปอีกรอบไหม
อาบาดอนนะ จะไปจริงๆเหรอ
มันไม่มีตัวอะไรแล้วนะโอ้แม่งโดนแย่ง
จะดีเหรอพี่
ดีอยู่แล้วไอ้น้อง
เดี๋ยว
จะคราฟอะไรนะกูก็ยังไม่มี
สำหรับ งอบงอบงอบ
สำหรับจบแล้วเหรอเย่
สำหรับ part ที่24นะฮะต้องขอลาไปก่อนฮะงอบงอบงอบ สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกัน
อะไรวะ
part หน้า